3 เดือนหลังค่ะอาจารย์คะ
3 เดือนหลังก็เนื่องจากว่าเข้าใจว่ารายการก่อนหน้าเราก็มีการพูดนะเพราะฉะนั้นเราจะพูดตรงนี้ย่อๆเท่านั้นเอง
น่าจะมีบ้าง ค่ะ
นะเพราะว่านำเข้าสู่ปัญหาเศรษฐกิจมหภาค
ค่ะ
ดังที่เราได้พูดกันแล้วว่ามันเหลือ3 เดือน
3 เดือนเท่านั้นเอง
พอเหลือ 3 เดือนเนี่ยรัฐบาล ก็ต้องมาคิดว่า
ทำอะไรได้บ้าง
แล้วจะทำยังไงเพื่อพูดตรงๆว่ามันคล้ายๆกับว่าจะดึงออกมาจากที่จมน้ำอ่ะ
ค่ะ
เพื่อให้ขึ้นมา
ค่ะ
คำถามว่ามันบางอย่างมันทำไม่ทันเพราะนั้นเขาก็จะใช้วิธีการกระตุ้นโดยใช้งบของรัฐบาล อันนี้เฉพาะหน้านะถ้างั้นมีภาพซึ่งขอมาจากซึ่งเราเอามาจาก
ค่ะ
Post Today
ขอบคุณภาพนะคะจากหนังสือพิมพ์ Post Today ค่ะ
เอ๊ะมันเล็กมากนะคะมันจะขยาย
เป็นกราฟิก
ให้เต็มจอได้หรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่แน่ใจเนี่ยเดี๋ยวประกอบการบรรยายไปก็ได้นะคะ
ก็คือ นะพูดง่ายๆว่าไม่รู้จะทำยังไง
เขาวางงบมา 3 ค่ะ
คุณส่งออกมันก็ไม่ทัน
ใช่
นะทำยังอะไรมันก็ไม่ทันละ
ค่ะ
พอทำไม่ทันก็ต้องใช้วิธีว่า เอาเงินลงไปนะคะตอนนี้มีผู้สื่อข่าวถามนายกว่าประเทศติดลบรอบ30
โยนเงินลงไป ค่ะ
ปี แล้วก็จะแก้ปัญหายังไง
ค่ะ
นะแล้วก็ ในที่สุดก็คนที่ตอบจริงๆคือ หม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธรเทวกุล
ค่ะ
นะซึ่งเป็นรองนายกด้านเศรษฐกิจพูดถึงการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ค่ะ
นะพูดง่ายๆว่าแต่ละฝ่ายเนี่ยพอ3 เดือนนี้พอรู้สถานการณ์ว่ามันแย่ก็ต้องรีบไปจัดการกระตุ้น
ค่ะ ค่ะ
นะก็คือประการแรกนะในนี้ก็ตาม ก็คือเขาบอกมาตรการเร่งรัดเบิกจ่ายงบลงทุนทุกหน่วยที่ไม่ได้เบิกจ่าย
ค่ะ
147,000 ล้านบาท นะอันนี้เป็นมาตรการ
ที่หนึ่ง
สร้างงาน
ค่ะ
มาตรการสร้างงานนี้ก็เอาเงินเบิกจ่ายเหลื่อม นะพูดถึงนะก็คือสร้างงานมีวงเงินรวมมัน 324,465 ล้านบาทนะ300,000 กว่าล้านแต่ว่าตามคำตอบเนี่ยก็คือ เงินค้างท่อ
ค่ะ
147,000 ล้านนะคะนี่เป็นเงินค้างท่อนะคะและอันที่สองก็งบลงทุน
ในปี 57งบลงทุน ค่ะ ปี58
ปีของปี58 นะก็รวม
ค่ะ
419,000 ล้านบาทนะและอันที่สามก็เงินไทยเข้มแข็ง 15,000 ล้านนี่ ความจริงเงินงบไทยเข้มแข็งนี่มัน
เขาบอกยังเหลือ
มีปัญหาสะบัดช่อเลยนะหนู
นานมาก ค่ะ
ใช่ไหมจำได้ไหม
ใช่ค่ะโอ้ยหลายอย่างค่ะ
นะ สารพัดเลย
<laughs> แต่ยังเหลือนี่ค่ะ
ก็เพราะมันมีปัญหามากก็เลยจ่ายไม่หมด แล้วก็เอามาพูดตรงๆว่าเอางบเก่านะคะเอางบเก่าแล้วก็เอางบปี58มาออกมานะ
ค่ะ
แล้วก็ ที่น่าสนใจที่ฮือฮากันมากหน่อยก็คือจะให้ชาวนาไร่ละ1,000 บาท
มาตรการที่ 5
โดยไม่ให้เกิน15ไร่
ค่ะ
เราก็มีคำถามว่าแล้วคนที่มันไม่มีที่ดินล่ะ
เนี่ยค่ะ
คนที่ไม่มีที่ดินจะทำยังไง
จะทำอย่างไรเขา
แล้วพวกนี้เป็นผู้ที่มีบัญชีกับธกส.
เนี่ยหม่อมอุ๋ยบอกอย่างนั้นค่ะบอกไม่เป็นไรคนไม่มีที่ดินก็ได้มีการขึ้นทะเบียนไว้แล้ว
อาจารย์มองอย่างนี้นะ
ค่ะ
ไม่เห็นด้วยท่านปรีดียาธร
อย่างไรคะอาจารย์
ถ้าท่านพูดคำว่าชาวนา ก็ต้องเป็นผู้ที่ประกอบการในฐานะชาวนา ไม่ว่าจะมีที่ดินหรือไม่ก็ตาม แต่ถ้าท่านไปนิยามชาวนาเฉพาะคนที่มีที่ดินแล้วเขาบอกว่าคนที่ไม่มีที่ดินให้ไปรับจ้างเขาจะให้เงินวันละ 300 ไปนู่นอาจารย์ว่ามันไม่ได้นะ
ใช่ก็มีเรื่องนั้นขึ้นมาอีก ค่ะ
ถ้าเป็นแบบนี้นะแล้วคุณเอาไปผูกกับที่ดินได้ยังไงเพราะว่าชาวนาจำนวนมากเนี่ยเขาไม่มีที่ดิน กลายเป็นว่าคำว่าชาวนาต้องไปผูกกับที่ดิน
เนี่ยค่ะเขาบอกว่าหม่อมอุ๋ยบอกนะคะบอกว่าเชื่อว่าการจ่ายเงินโครงการนี้จะไม่มีปัญหาเพราะเป็นการจ่ายให้แก่เกษตรกรที่มาขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมเกษตรกร ซึ่งปัจจุบันเกือบทั้งหมดมีบัญชีอยู่กับธกส.อยู่แล้ว อ้างอิงแบบนี้ค่ะ
บัญชีเนี่ยมันก็เป็น ข้าว เป็นการผลิตข้าวที่หมายความว่าเขามีที่ดินอ่ะเขาพูดชัดเจนแล้วถ้าไม่ทราบมีเสียงไหมคะ
ค่ะ
เขาบอกว่า
แล้วจะจ่ายเงินอย่างไร
อันนี้เขาพูดถึงพวกที่มีที่ดิน
ค่ะ
มีเฉพาะมีที่ดินนะแล้วก็ ซึ่งเราไม่เห็นด้วย ประเด็นนี้นะ
ให้ชาวนารายเล็กได้ประโยชน์ วิธีก็คือว่า ช่วยเขา 1,000 บาทต่อไร่นะฮะ 1,000 บาทต่อไร่ เพราะว่า มันก็แปรผันอยู่แล้วนะฮะ 1,000 บาทต่อไร่สำหรับชาวนาที่มีเนื้อที่ดิน ไม่เกิน 15 ไร่ ไม่เกิน 15 ไร่ ถ้ามี 14 ไร่ก็ได้ 14,000 ถ้ามี 12 ไร่ก็ได้ 12,000 มี 8 ไร่ก็ได้ 8,000 คือถือว่าแฟร์ได้คนละ 1,000 บาทต่อไร่ 1,000 บาทต่อไร่เนี่ยเท่ากับถ้าคิดจากข้าวขาวนะฮะประมาณ 1,500 1,600 บาทต่อเกวียน นะร้อยต่อเกวียน ซึ่งอันนี้ พูดง่ายๆจะทำให้ถ้าเขาขายราคาข้าว 7,000 8,000 เขาก็จะได้ดีขึ้นทันทีนะพอให้อยู่ได้ให้เขาอยู่ได้นะครับ
หม่อมอุ๋ยบอกแบบนี้นี่แฟร์
ก็ น่าสนใจนะก็คือว่าไปผูกกับที่ดิน
ค่ะ อีกแล้วนะคะ
นะเป็นประการหนึ่งนะแล้ว คนที่ไม่มีที่ดินโยนไปว่าให้ไปรับจ้าง300 บาทเพราะเขาจะเป็นมาตรการอีกมาตรการหนึ่งในการช่วย มีงานจ้างขุดลอก
คูคลอง
คูคลองนะคะ ด้วยแรงงานคน 2,442 ล้านบาท อันนี้หมายความว่าเป็นงบที่เอามาใช้สร้างอาคารเรียนบ้าง นะซ่อมมหาวิทยาลัย แล้วก็ซ่อมโรงเรียน แล้วก็บ้านพักแพทย์
หนักไปทางซ่อมสร้างนะคะ งบประมาณที่จะเร่งเบิกจ่าย
อาจารย์ดูมันก็คล้ายๆกับโครงการมิยาซาวะนั่นแหละ
ค่ะ
พูดไปมันก็คล้ายกับโครงการของสมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์
ค่ะ
แล้วก็แจกเงินก็คล้ายๆกัน
อืม
แล้วก็เอางบไทยเข้มแข็งมาใช้มันก็คล้ายๆกันน่ะแต่ว่าเผอิญอันนี้นี่มาจากรัฐประหารนะไม่ใช่มาจากพรรคการเมืองก็งงอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าที่น่าติดใจอีกคำหนึ่งก็คือว่า
อืม ค่ะ
งบที่ใช้นี้ ยืนยันว่าไม่ใช่นโยบายประชานิยมเพราะถ้าเป็นประชานิยมจะต้องการคะแนนเสียง
อืม
แต่รัฐบาลไม่ได้ต้องการ แต่สิ่งที่ต้องการคือกระตุ้นเศรษฐกิจ ก็คือขออภัยนะคะท่านอาจจะพูดเร็วไปหน่อย นะถ้าเป็นประชานิยมจะต้องการคะแนนเสียง นี่มันไม่ใช่นิยาม นะมันไม่ใช่นิยาม และที่ถามเนี่ยจะให้คนที่ทำอยู่เนี่ยให้คนนิยมไหมเนี่ย
หรือจะให้ไม่นิยม
นะ
จริงๆภาษาไทยตรงตัวง่ายๆนะคะอาจารย์
<laughs> ก็ ความจริงเนี่ยมองในแง่ดีนะ
ค่ะ
คือทุกคนเขาอยากจะช่วยชาวนา
อืม
อ้าวเรามองโลกในแง่ดี
ค่ะ
จะเป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง
หรือ
ถ้าพูดได้ไพเราะนะหรือรัฐบาลที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง
ค่ะ อ่า
ก็ล้วนแต่ต้องการช่วยชาวนาเหมือนกัน
ค่ะ
นะ ถ้าพูดได้เพราะกว่านี้หน่อยก็เพียงแต่ว่ารัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งอาจจะมุ่งหวังคะแนนนิยมนะแต่ว่าเราก็มองว่าท่านก็ได้รับคะแนนนิยมได้ด้วยเหมือนกันมันก็เหมือนกันแหละ
อ๋อ อืม
นะครับเป็นรัฐบาลก็จะบอกว่านี่เป็นรัฐบาลช่วงนั้นช่วงนี้ยกตัวอย่างเช่นแก้ปัญหาเอาเงินไปให้ค่าจำนำข้าว
ค่ะ
มันก็ได้มีความนิยมเหมือนกัน
ใช่นะคะโอ้
นะคะอันนี้เพราะฉะนั้นก็พูดให้ดีหน่อยว่าทุกคนต้องการช่วย แต่ว่าวิธีช่วยนั้นเนี่ย
ช่วยได้หรือไม่
อาจจะช่วยได้จริงไหม
ค่ะ
และช่วยแล้วมันจะสร้างปัญหาแค่ไหนนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
ที่เราต้องคุยกัน
แหมแล้วพูดถึงการช่วยนี่ถ้าพอดีหาประเด็นในเอกสารในมือเนี่ยไม่เจอแต่ว่าเมื่อเช้าที่ได้อ่านข่าวเนี่ยเขาก็ได้พูดถึงการที่ว่าไม่ใช่ประชานิยมเอาไว้ด้วยนอกเหนือจากไม่ได้หวังคะแนนเสียงแล้วเนี่ยเราก็ต้องการแก้ปัญหาเหล่านี้เนี่ยแบบยั่งยืนคำที่อาจารย์ชอบมาอีกแล้ว
นะคะ ที่อาจาร ย์เบื่อมากเลยคือคำหนึ่งก็ว่ายั่งยืนคือพูดคล้ายๆว่าจะหลบเรื่องเฉพาะหน้า
ค่ะ
แล้วที่คนอื่นคล้ายๆกับในตัวก็คือวิจารณ์ของคนอื่นไม่ยั่งยืน
ไม่ยั่งยืน
มันต้องของแบบผมนี่แหละยั่งยืนประมาณนั้นนะพูดมากจนอาจารย์ฟังแล้วเบื่อนะไอ้คำว่ายั่งยืนเนี่ยเพราะมันฟังมาก
มันระยะยาว เนี่ยค่ะ
ทีนี้ถ้ามาดูว่าชาวนาชุดไหนจะได้
อืม
เขาบอกว่าเฉพาะชาวนาผู้ปลูกข้าว ฤดูการผลิต 57 58 ที่ลงทะเบียนและได้ใบรับรองจากกรมส่งเสริมการเกษตร
ค่ะ ค่ะ
แล้วต้องเอาเอกสารต่างๆนะเอาใบรับรองมาบัตรประจำตัวประชาชนเลขบัญชีสมุดเงินฝากขอโทษแล้วชาวนาที่เขา เช่าที่ดินหรือชาวนาจนเนี่ย
ค่ะ
แล้วเขาจะไปมีอะไรอย่างเงี้ย
นั่นน่ะสิคะ
มันก็ไม่มี
ก็เป็นคำถาม
แต่ว่าก็โวยไปว่าให้จ้างวันละ300 บาท
ค่ะ
นะ จ้างวันละ300 บาทนะแล้วก็
อันนี้ก็
ใช้เวลานาน4 เดือน
อืม
นะเข้าใจว่าจะได้ครัวเรือนละ 24,000 บาท
ค่ะ
ก็อันนี้ก็เป็นคร่าวๆว่าความพยายามในการแก้ไข
ค่ะ
นะความพยายามในการแก้ไข โดย ไม่สามารถที่จะไปผลักดันเรื่องส่งออกนะใช้วิธีว่าเอางบของรัฐบาล
โยนลงไป
มากระตุ้นเศรษฐกิจแล้วบอกว่าเขาใช้คำว่าอะไรนะ High power money
High power money ค่ะอาจารย์เงินเนี่ยโอ้มันจะพงกหัวขึ้นมาได้แล้วเงินต่างๆเหล่านี้นี่แหละที่เกิดจากการกระตุ้นในเรื่องซ่อมสร้างต่างๆ
อาจารย์ไปเห็นในออนไลน์นะ
ค่ะ
ขอโทษฝั่งอนุรักษ์นิยมด้วยกันเนี่ยถ้าว่าเป็นสมัยก่อนเรียกว่าสีก็สีเหลืองอะไรนะ
ยังไงคะ ค่ะ
เอาพูดง่ายๆเลยอาจารย์ไปดู Manager ออนไลน์
แค่นั้น
พอมีข่าวนี้ออกมาพวกคอมเมนต์นะก็จะเป็นกลุ่มเดียวกันทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
ก็พูดแรงหน่อยมีปัญญาคิดได้แค่นี้หรือ
เขาว่าไง ว้าย
อะไรประมาณนั้นนะก็คือหมายความว่ามีคนจำนวนมากไม่เห็นด้วยที่ท่านแจกเงินเอาว่างั้นเถอะมันอาจจะเป็นวิธีที่ง่ายไปหน่อย
ค่ะ อืม แล้ว
คิดถึง helicopter money ตอนที่รัฐบาลประชาธิปัตย์มาแจกเงินคนละ
2,000
2,000 ภาษาเขาเรียกว่า helicopter money
อ๋อ
การแจกเงินแบบนี้นะอันนี้เป็นเฮลิคอปเตอร์ไปแจกชาวนาก็คือเหมือนคนขึ้นเฮลิคอปเตอร์แล้วเอาเงินแจก
อือหือ
อันนี้เป็นภาษาทาง ฝ่าย พวกวิจารณ์ทางเศรษฐกิจ
อ๋ออ๋อ
เงินที่แจกแบบนี้เขาเรียกว่า helicopter money เพราะนั้นถ้าทำเป็นการ์ตูนก็อาจจะมี
เฮลิคอปเตอร์มันนี่ ขึ้น
ภาพ
ขึ้นฮอแล้วโปรยเงินลงมา
ขึ้นมา ใช่แล้วโปรยเงินลงไปในนาข้าว
อะไรแบบนี้ อ่า
นะประมาณอย่างนั้น
แล้วเนี่ยนอกจากมาตรการที่5ที่เขาวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะค่ะอาจารย์ส่วนมากเนี่ย1 ถึง 4จะ เอางบค้างท่อเนี่ยมาใช้ในเรื่องซ่อมสร้างเสียมากซึ่งทางด้านของ TDRI มีนักวิชาการออกมาพูดด้วยเหมือนกันนะคะว่าประเด็นนี้ก็น่ากังวลเพราะว่าส่วนมากเนี่ยการซ่อมสร้างต่างๆเนี่ยมันก็จะมีการทุจริตกันได้สูงเหมือนกัน
ก็มันแน่นอนอยู่แล้วแหละนะมันก็แน่นอนอยู่แล้วว่ามันจะต้องเกิดปัญหานะทีนี้เราอาจจะมีเวลาไม่มากเรากลับมาดูข้อเสนอแนะของสสช.ดีไหม
มากไม่มาก น่าสนใจค่ะอาจารย์
นะคะ ของ